อิราชัยมาเซนทุกคนด้วยนะครับผมสู่ช่องเดอะแดนคุงด้วยนะครับคุณดู และผมจะมาเล่นเกม ragnarok origin นะครับผม แม่งพูดถูกรู้ผิดหรือไม่รู้นะ มาคนดูเมื่อผมเล่นเกม Ragnarok จะเป็นยังไง ตามพี่กายหงิดเขาเล่น ผมจะมาโชว์ตึง แล้วก็ผมเล่นเป็นอาชีพโจรนะครับ ดู อาชีพที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแต่ไม่เป็นไร แต่ผมชอบดีเพราะว่ามันเท่แบบใช้ดาบตึงๆอะไรงี้ แล้วก็ taste ดีด้วยนะประเด็นใช่ปะ ใช่ไหมน้องชาย น้องชายใช่ป่ะ taste ดีใช่ป่ะน้องกู เนี่ยครับผมแต่งตัวโคตร taste ดีผมบอกเลย ผมก็เล่นไม่เป็นนะใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์หน่อยช่วยผมหน่อยนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเอาไว้สุ่มโอเคเข้าใจง่าย ผมก็อยู่เซิร์ฟที่ บอกดีไหมเนี่ย ผมอยู่เซิร์ฟที่2นะครับ ใครที่จะมาเล่นด้วยนะ ผมเข้าไม่ทันไกลกิจอยู่เซิร์ฟ2อ่ะ ผมว่านะผมขออนุญาตรับของไปก่อนนะคุณดูผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อะไรไม่ให้ใช้เลย ไม่เข้าร่วมครับหนุ่มพี่ผมไม่เข้าร่วมครับ พอดีแบบ ของรับของอยู่ ผมก็ไม่รู้มาเล่นยังไงนะเกมนี่ ใครที่เล่นเป็นก็ช่วยผมหน่อยเด้อ คอมเมนต์มาหน่อยว่าให้ทำอะไรถึงจะโหดแบบ สายฟรีนะไม่ใช่เอาเติมไม่เอาไม่มีตังค์ ตังค์ยิ่งหมดตูดอยู่ช่วงนี้แดกนมเยอะเกิน มา ผมจะมาทำภารกิจ
ขอชื่ออาจารย์ของข้า
อันทรงเกียรติให้คนดูเฮ้ยก่อนแรกเราต้องสุ่มก่อน
ควรย้าย เรา
เราจะไปเข้าที่นี่ นี่นะครับตัวละครที่ผมใช้สัตว์เลี้ยง ผมก็อ่านไม่เป็นนะ ฮะอันนี้อ่านว่าโซฮี โอ้แป๊บนึง จริงปะถ้าอ่านไม่ผิดนะ เวทเก็ตคุยกูอ่านไม่รู้เรื่องเลยมาเรามาสุ่มนี้ดีกว่าอันเชิญฟรีหนึ่งครั้งแล้วขอแดนขออนุญาตกดไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แดนขออนุญาตกดไปเล่นเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งหนึ่งก่อน อุ้ยได้อะไรเนี่ยชิ้นส่วนอ๋อมา5ครั้ง5ครั้งแรกครับคนดูผมมากดสุ่มกันเลยนะครับ นี่สีม่วงด้วย ได้เศษของตัวนี้ว่ะ อยากสุ่มอันนี้ว่ะอยากสุ่มเนี่ย จะได้ตัวนี้ มันไม่มีเงิน ครั้งต่อไป สีทองน่าจะออกอะ ไม่ออกว่ะ โอเค มัน <coughs> มีอะไรให้ทำบ้าง ผูกบัญชีกับ Discord ผมผูกแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวไว้ทีหลังค่อยผูก เอ้ยคนดูผมมีโค้ดอยู่ มีโค้ดเขาเข้าโค้ดกันตรงไหนนะ ผมมีอยู่ประมาณ10กว่าโค้ดอะมันเข้าโค้ดตรงไหนวะ ไอ้แสดเข้าโค้ดตรงไหน นี่ไงคนดูเจอโค้ดแล้ว แบบทดสอบ เอ้ยไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวรอก่อน ไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้า นี่โค้ด เดี๋ยวผมไปเอาใบโค้ดมาแป๊บ มาคุณดูผมมาละ ผมได้ไปหาใบโค้ดมาละ มีอยู่ประมาณ10 11 12โค้ด มาโค้ดแรกผมจะมาใส่ก่อนนะ ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ ROODC 1 0 0 0 0 0 กรอกแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับ ได้แล้วครับ อย่างแรก แล้วก็กดเลย ROOLA ถ้าใครใส่ไม่ทันก็สต็อปไว้ก่อนนะ NCHVIP เฮ้กดแรก โค้ดไม่สำเร็จนะ ROOL ROOLAANUHVIP กูผิดตรงไหนอะ ROOLANCHVIP โอเค กูไม่เอามึงละโค้ดนี่ แล้วก็ ROLAUNCHHED โอเค ผมไม่ได้ดูจากโจทย์ที่ผมเขียนไว้ได้โค้ดสำเร็จ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ROO ตัวใหญ่นี่ว่าลืม โอ้ย O O O Y A S S L I I เออเรียบร้อยได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ R O O M A I โอเค แลกได้ สวย แล้วก็ R O O R O เอ้ย 0นี่ว่ะ O R O O 20 แล้วโค้ดสำเร็จ ใครที่ไม่ทันสต็อปไว้นะเขาดู R O O 2023เสียงก็ใกล้กันแล้วกู ปิดพัดลมแป๊บ เสียงก็ใกล้อะ R O O A G S E A โอเค ได้โค้ดสำเร็จ แล้วก็ R O O P P อะไรวะ E V เนี่ยครับมาดู กดต่อ เรียบร้อยได้เรื่อยๆ R O O P E V 2023ไอ้32นี่วะ23 2023ไม่ได้ โอเค โค้ดนี้ไม่ผิด โอเค โค้ดนี้ผิด แล้วก็ H E L L O S E A เหนื่อยวะ โอเค โค้ดสำเร็จ โค้ดสุดท้ายแล้วคุณดู Happy Happy S A T R D A Y R D A Y กด H A P H S A T S A T R D A Y R D A Y ผิด โอเค พอแล้วโค้ด พอแค่นี้ ร้อนไม่ได้เปิดพัดลม เปิดกลับไปเป็นเหมือนเดิมแป๊บ โคตรร้อน โอเค มา ของอยู่ไหนวะ เอ้า กล่องจดหมายมันดูยังไงวะ บอกแล้วผมเล่นไม่เป็นจริง เชื่อผมยังครับผม ก็นะครับผมกล่องจดหมายมันเข้าตรงไหนวะ โทรศัพท์ร้อนวิวเลยว่า ไอเสียไอเสีย โอ้ยมีคนโทรมาคนดู แป๊บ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 ผมไม่ตัดผมไม่ตัดแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่มหนุ่มอย่าเพิ่งโทรมาหนุ่มผมทำคลิปอยู่หนุ่มแป๊บนึงแป๊บนึงคนดู ปิดโหมดแป๊บ
อารยธรรมโวลัก
เรียบร้อยเปิดโหมดละเปิดโหมดห้ามรบกวนละ
เทคโนโลยีเป็นอย่างมาก แต่ดันมาตายเพราะเทคโนโลยีของตัวเองคาพรายินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ยมันโทรมาทำไมวะ
เมืองหลวง
มาดู โค้ดเขาเข้าตรงไหนวะ ใครรู้บอกผมหน่อยดิ กล่องจดหมายมาเข้าไหนไม่เอาแล้วแม่ง ทำภารกิจดีกว่า ท้าชิงเหรอเดี๋ยวพี่แดนตบให้น้อง มันโทรมาทำไมวะไอ้สัตว์กูทำคลิปอยู่ แบบนี้ต้องลบเพื่อนลบเพื่อนหมดละ โคตรโทรศัพท์โคตรร้อนแม่งตอนแรกผมมันก็ไม่ได้แหลกอะไรนะคนดูโทรศัพท์ผมสามารถปรับเลยนะ UHD ได้นะแบบ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแต่นี้โทรศัพท์มันร้อนเพราะว่าผมใช้แบตโทรศัพท์อยู่ เดินไป ภารกิจอะไรเฮ้กลับมาแล้วเหรอกลับมาไวเหมือนกันนะกลับมาไวแม่มึงกลัวกลับมาแล้วข้าขอท้าชิงอีกครั้ง จัดมันดิจัดมันดิเดี๋ยวพี่แดนท้าชิงโชว์ เด็กน้อยกลับไวเหมือนกันนะเจ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วงั้นเหรอ ถ้าไม่กลัวเจ็บตัวก็เข้ามาเลย มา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  อะไรวะมึงสู้กูอีกแล้วเหรอ คอนโดโซกัส โคตรกากไอ้เหี้ย โง่มากตายหายไปซะ ดูเหมือนเจ้า จะหาวิธีสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองแล้วสินะ แน่นอนน้อง ไม่พูดมากกูเก่ง จดหมายนี้เป็นหลักฐานที่นักผจญภัยชนะ รับสูต่อไปสำเร็จ สิทธาชิง ของสิ่งถือว่าสิ่งสำคัญ สำหรับผู้ชายสำหรับผู้ท้าชิงไอ้ท้าทาย ขอให้นักผจญภัยเก็บรักษาไปให้ดี หากทำหายจะไม่ชดเชยอีกครั้ง ให้อีกช่างไม่ หายก็ดีแล้ว แต่ที่รู้กล่องจดหมายมันเข้าตรงไหน ไอสัตว์กล่องจดหมายเข้าตรงไหนวะ นี่นะครับเราก็ขึ้นเพื่อไปที่เรียบร้อย โอ้ยกูอัพผิดตัวไอ้เหี้ย ว้าวอัพผิดตัว very good ไอ้เหี้ยนั้นเวลขึ้นโคตรเยอะเลยกูก็ว่าอยู่ อัพ skill ของ อัพ skill นี้ อัพไป นี่ก็ได้ stack ของเราเอง แต่ที่รู้กล่องจดหมายไม่เข้าตรงไหนใครรู้พิมพ์ ไอ้เหี้ยกล่องจดหมายเข้าตรงไหนวะจากกูได้โค้ดมาเต็มคาราเบลแล้ว ช่วยกูหากล่องจดหมายแป๊บ แลกโค้ดก่อนแลกโค้ดก่อน เอาอะไรเอานี้ดีกว่า อันนี้อะไร อะไรแลกเปลี่ยน ไม่อ่ะ อุ้ยบวกตั้ง400เลย เฮ้ย13 นาทีแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยกล่องจดหมายเข้าตรงไหนวะ โอ้ย กูจะได้ของไหมเนี่ย นี่ไงเจอแล้วกล่องจดหมาย อะไร What's up อะไร ดูของครับโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะใช่ไหม มึงเอากับกูไหม ในที่สุดผมก็หากล่องจดหมายเจอนะครับ ผมก็ขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะ เลือดข้าเน้นเหลอ ขออนุญาตสุ่ม อันนี้มี3ตัว และอันนี้มีอยู่8ตัว เพราะฉะนั้น ผม ไม่รู้เหมือนกัน What's up มีอะไร ไม่มีตอบถามแล้วก็ไม่พูดแบบนี้ต้องโดน มาคนดูผมขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกัน5ตัวแบบตึงๆอัตราเพิ่มเรทผมขอตัวเดียว ไปกดไปเลยเต็มคาราเบล ปั๊บสีทองเปล่าสีไทยลุงไทยลุง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาหามึง เกลือครับ มาทำไมวะไอตัวนี้ มันตู้เพิ่มตู้นี้ไม่ใช่หรอทำไมไอตัวนั้นมันมาวะกดเลยอีกครั้ง ใช้เพชรนี่แหละ มันมาทำไมวะ โอ้โหอีก5ครั้งเองอะ มาละเรื่อยๆครั้งละตัวนี้ อุ้ยบวกสแต็กเยอะ
เจ้านกเลิกสายไปมาได้
มันให้อัพอะไรนักหนาวะอัพหมดเลยแล้วกัน ได้พลังด้วยสวย แบบนี้ต้องอัพเกรดเยอะๆเลย เขาเรียกว่า step ที่ผมจะทำให้ทีมผมได้แข็งแกร่งขึ้น กับการสุ่มตั๋วที่ไม่โคตรเกลือ นะครับ ผมจะให้คุณดูนะ ผมจะได้ตั๋วสุ่มอะตั๋วสุ่มสีเหลืองอะ ทำภารกิจโกทั้งหมด โอ้ไม่ให้กูเล่นอีก เขย่าลูกเต๋าหนึ่งครั้งได้2 1 2กูได้เฮียอะไรไม่ได้เฮียอะไรเลยเอ้าอะไรวะ เรามาทำภารกิจดีกว่า นี่ part แรก part แรกนะ EP 1 EP 1ต่อไปอาจจะมี EP 2เดี๋ยวทำภารกิจนี้เสร็จพอ โค้ดก็อะไรก็ไม่รู้หาผมก็จะหากล่องเจอเจริญแล้วไป ภารกิจอยู่ไหนด้านล่างนี่เราเอง ไปอะไรนะนั่น ปนตีล่า อ่านผิดปะ ปนตีล่า
ถ้าเจอปัญหาอะไรก็มาบอก
ไปหา ออฟคิง เคสออฟคิงอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย อะไรนะแดนคุงมาแล้วเหรอดูเจ้าเก่งจะขึ้นมากขึ้นนะดีในฐานะของเราเนี่ยข้าจะเชิญเจ้าคนจะยินยอมไหมแน่นอนเข้าร่วมสิ
ถ้าเจอปัญหาอะไรก็มาบอก
ผมต้องการตังค์นะครับ ใครที่ผมว่าติดตังค์นะผมก็ติดตังค์จริงนะครับ ช่วยไม่ได้เลยนะ ขอเงินหน่อยสิขอเงินหน่อย เราก็จะไปตรงนี้ โค้ดนะครับโค้ดก็ตามที่เขียนนั่นแหละมีตั๋วสุ่มมีประมาณ8ใบที่จริงน่าจะมีที่จริงมันครบให้10ใบนั่นแหละที่จริงมันน่าจะมีให้10ใบเลย แต่ หรือว่าผมจดผิดวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ทีหลัง นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีอีก2ตั๋วสุ่มผมอาจจะสุ่ม ถ้าผจญภัยตัวนี้เลยกำลังระบาดของ monster หากไม่มีเรื่องอะไรโปรดอยู่ห่างที่นี่ไว้เถอะจู่ๆมี monster เข้ามาแล้วก็ข้าปกป้องเจ้าไม่ได้หรอกนะ เอ็งคิดว่าเป็นข้าเป็นใครงั้นเหรอ ข้านี่คือคนที่เก่งที่สุดในโลก ที่เจ้าไม่อาจจะท้าทายข้าได้ มีบางเขตที่จะส่งผม ได้เลยมากันเถอะ ให้อันนี้เล่นดีกว่า โจมตีมันไป โจมตี skill ครับ เท่มากเป็นไงล่ะ แต่ตัวอื่นเท่กว่าเยอะอีกเท่เยอะกว่าเยอะนะ หิวเลือด ชอบตัวนี้อย่างนึงหิวเลือดตึงจริง ตัวนี้9ตัวละ ตายก็ใจ เรียบร้อยครับ ผ่าน เอ้าไม่ให้ผมตีคนเหรอ ว้าว ขึ้นเวล อัพ skill monster ผมอะไรอะ ซาโด ชาโดหรือชาโดอะไร มีหลาย skill เลยที่ผมไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเวลทำไปเรื่อยๆละ โอเคคนดู สำหรับ part นี้จบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกัน โอเค bye goodbye ครับ good boy เอ้ย goodbye.